เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปวัดคณิกาผลไปไหว้ย่าแฟงกัน ตอนนี้คือทางเดินไปวัด มากับเพื่อนสองคน เพื่อนกำลังเดินตามมาเข้าพาเข้าวัดคือป้ายอยู่บนหัว อาจจะเห็นนิดนึง ถึงวัดแล้วนะครับวัดคณิกาผล เป็นวัดที่เก่าแก่มาก เดี๋ยวเราจะแวะไปไหว้ย่าแฟงก่อนเดินมาทางนี้มั้ง
ย่าแฟงมีประวัติความเป็นมาเป็นยังไงคะ
ประวัติความเป็นมาโหเยอะมาก
สั้นๆได้ไหมคะ
จบ <laughs>
สั้นไปค่ะ
นี่ฮะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม
ไหน
นี่ไง
อ๋อ
เราจะมีสองที่ นี่อ่าเจอแล้ว
คือย่าแฟงเป็นคนที่บริจาคเงิน เพื่อสร้างวัดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้บริจาคเราแค่แบบคนสร้างเองเลย
อ๋อเหรอ เป็นคนสร้างเองเลย
นี่ฮะ
ย่าเป็นคนแบบมีบุญมาก
นี่นะคะอยู่เราอยู่หน้าศาลของยายแฟง ตอนนี้เพื่อนกำลังเสี่ยงเซียมซีอยู่ กำลังขอโชคอยู่
เพื่อนสอนให้
ว่าจะได้เลขอะไร
เพื่อนสอนให้ขอโชคขอลาภค่ะให้เห็นไกลๆดวงใครดวงมันต้องมาไหว้เองนะคะขอบอกว่า เดี๋ยวเมาให้ฟัง อันนี้คือ
นี่ตรงที่ว่าตรงที่ของแม่ย่าแฟง เรามาตอนคนไม่เยอะ มันก็เลยมี ที่โล่งให้เราเยอะ แต่ตอนนี้เราเราจะพาเข้าไปในศาลากัน ศาลา
อยาก
คือเก่ามาก
อยาก อยากจะบอกว่า สัมสัมผัสแรกที่ได้มอง เขาเรียกว่าอะไรนะศาลย่าแฟงใช่ไหม
เออและเดินที่เดินเข้ามารู้สึกยังไง
คือ คือ ขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ได้หลอกจริงๆให้เพื่อนถามเพื่อนได้คือขนลุกแล้วก็ น้ำตาไหลคือ
ไม่ อาจจะชาติที่แล้วอาจจะเคยเป็นลูกแกหรือเปล่า มันก็เลยมี
ไม่รู้ไม่
ก็เลยมีก็เลยมีสัมผัสไง
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่า แต่ว่าแบบรู้สึก รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ขนลุกแบบขนลุกคือลุกจริงๆอ่ะ
อาจจะเคยอาจจะเคยมีสัมผัสหรือเปล่า ชาติที่แล้วอาจจะเคยเป็น
ค่ะ
ลูกแกอาจจะเคยทำงานกับแก
โอ
พอมาพอมาเจอ้แม่ไง ก็เลยมีมีก็เลยมีสัมผัส
ก็ก็เลยไม่รู้ว่า ใช
ให้อะไรจู่งใจขึ้นมา
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างงี้แล้วอยู่ดีๆวันนี้ก็ได้มาเนาะแล้วก็ได้มาไหว้
แต่ตอนนี้เราเข้าไปไหว้ในโบสถ์กันไปไปในโบสถ์กันเลย นี่นะครับเราเข้ามาอยู่ในอุโบสถเก่าเป็นหลวงพ่อดำ องค์เก่ามากเลยเราให้ดูใกล้ คือองค์สวยมาก ว้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลูบคอเขาบอกว่าถ้าลูบคอเสียงดังจะเป็นคนมีบุญ เราฟังเสียงคอกัน
ตกลงอะไร เมื่อกี้องค์ดำ
ตอนนี้อยู่ในโบสถ์ในหลวงพ่อทองคำนะครับ มันเก่ามากอยู่ หลวงพ่อดูเก่าแก่มาก